เพื่อนๆจะเห็นเนาะรถตู้ รถตู้แบบรถเที่ยวเนาะ รถครอบครัวอ่ารถครอบครัว เห็นนี่จะเห็นเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทางยุโรปเขาออกเที่ยวเนาะ บางคันก็พ่วงกับ รถส่วนตัวบางพ่วงก็ เป็นเป็นรถของเขาเองเลยนะคะ ขับไปเลยค่ะ โอ้ยฟ้าเปิดแดดออกสวยจังเลยค่ะ ขอให้เป็นแบบนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะจะได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ เดี๋ยวเวลาเราเข้าในเมือง เราก็จะ ทยอยเก็บภาพบรรยากาศในเมือง มาให้ได้ชมกัน อันนี้ก็ในระหว่างทางเดิน ในระหว่างการเดินทางนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่ติ๊กแกก็บินไปเมืองไทยเนาะ ก็ขอให้พี่ติ๊กเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะพี่แล้วก็ กินอาหารไทย เที่ยวไทยเผื่อด้วยค่ะ ขอให้มีความสุข ใน ในการไปเมืองไทยเที่ยวนี้นะคะพี่ติ๊ก นี่ค่ะ จะเห็นอยู่ตลอดทุกเส้นทางเลยค่ะ ส่วนคันนี้เขาจะเขาก็จะมีเอ่อ อะไร แบบ แบบไม่มีรถพ่วงนะคะ แบบไม่มีรถพ่วงค่ะแบบจะมีเป็นคันเลยค่ะจะคัน ถ้าจะมีมีเป็นคันแบบนี้ดีนะคะอันนี้รุ่นใหม่รุ่นใหม่สะอาดแล้วก็ อ่า สวย ไปกันต่อยาวๆค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานนะคะเพื่อนๆที่จะข้ามไปอีกเกาะค่ะ สะพานนี้ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่หรอกค่ะ เป็นสะพานข้ามเกาะ แต่วิวรอบข้างบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ น้ำนี่โอ้โหเป็นสีครามเลยค่ะเพื่อนๆแต่เราก็อยู่บนรถเนาะ ไม่สามารถ ถ่าย แม่น้ำข้างล่างมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ ก็นี่ค่ะ สะพานข้ามมาอีกเกาะหนึ่งนะคะ สรุปแล้ววันนี้ก็ข้ามมาละสามสะพานค่ะ โอ้ยง่วงนอน ถ่ายชื่อเมืองไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่า เมืองที่เรากำลังจะไปนี่แหละค่ะ ถ่าย นี่ไงค่ะ อีกสี่กิโล เนี่ย
Nu laver det dem der. Prøv at se det.
อืม
De pick up. Der, kan du se det?
อืม อืม มาดูที่ทำงานใหม่นะคะ นี่ค่ะ
Du kan se, lave det der til at ligge ovenpå.
อือฮึ
Også det der øh, stænger der, kan du se dem der?
อ่ะ
Sådan nogle ting laver det.
อือฮึ
Og den her bare må slet ikke køre. Prøv at se det.
มาดูที่ทำงานใหม่ของพระสวามีค่ะ เพื่อนๆ อันนี้คือเป็นเอ่อเป็นกระบะกระบะของรถปิกอัพนะคะเดี๋ยวจะมาดู แต่แต่สามีแกแก แกไม่ได้ทำหรอกค่ะ แกเป็นคนแบบซื้อแล้วก็ขายค่ะ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมเนาะ ก่อนที่เราจะไปในเมืองหลวงก็แวะมาดูที่ทำงานใหม่ของแกก่อนค่ะ โอเคเนาะ เป็นบริษัทที่ว่าใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ชมรอบๆเมืองนะคะเพื่อนเมืองที่เราจะ ย้ายเข้ามาอยู่นะคะ อันนี้ยังอันนี้ยังไม่ใช่เมืองของ เมืองหลวงของเดนมาร์กนะคะ อันนี้เป็นเมืองเล็กๆ เมืองเล็กๆที่ ที่เราจะย้ายเข้ามาอยู่เนาะ เราก็ขับดู ดูเมือง ว่าเมืองเขาเล็กเขาใหญ่ขนาดไหนเนาะ ก็ ยังไม่เคยมาไม่เคยไปนะคะ เมืองนี้ก็ครั้งแรกค่ะ ก็มา พามาดูพามาชมพร้อมๆกับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ เมืองเขาก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ก็มีร้านมี อะไร ฟักต้า ร้านฟักต้าร้านซื้อของนะคะเนี่ย ใหญ่เหมือนกันค่ะ
Hvor skal vi gå?
ถนนตามตอกซอกซอยเราก็ยัง ไม่เคยรู้เนาะ ยังไม่เคยมาในครั้งแรกค่ะ มาพร้อมกับ เอฟ ซี เลยค่ะ เมืองที่จะย้ายเข้ามาอยู่นี่แหละค่ะ
Gå ind i Føtex, skal vi ikke?
เมืองนี้แหละค่ะ
Hvad?
อะไร
Ind i Føtex.
Yeah. เข้าร้านเฟอร์เทค เฟอร์เทคที่เห็นข้างทางนะคะ เอ่อที่บอกไปเมื่อกี้บอกผิดว่าเป็นฟักตาไม่ใช่ฟักตานะคะ เป็นร้านเอ่อ เฟอร์เทคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ก่อนค่ะ สวยจังเลย ดูสิ ดอกไม้สวยมาก ราคาก็อยู่ประมาณหกสิบนะคะห้าสิบเก้า ค่ะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะเพื่อนๆ